สวัสดีครับ มาดู Kilburn2 กันบ้างนะครับผม เครื่องนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะครับของคาเมรอนนะครับ ราคา 1,980 บาทครับ รับประกันแบตเตอรี่ 4 เดือน แถมรับประกันตัวเครื่องให้อีก 3 เดือนครับ รุ่นนี้เวลามีอาการแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ ที่พบได้หลักๆจะมีอย่างเช่น ถ้าเสียบสายชาร์จไปตลอดเวลาครับ ตรงนี้ก็จะวิ่ง วิ่งปุ๊บแล้วก็หยุดเต็มเสียงติ้งแล้วก็วิ่งอีกแล้วก็นานๆติ้งทีนึงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกได้ว่าแบตเตอรี่เสื่อม แล้วก็อายุเครื่องส่วนมากจะ 2 ปีครึ่งขึ้นไปครับ แต่จะพบเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นประเภท 3 ปีกว่า 4 ปีอย่างนี้ครับ ถ้าจะพบบ่อย หลักๆ เลยก็จะประมาณนี้ครับ บางเครื่องก็อาจจะเสียบปลั๊กใช้ได้ แต่เปิดแบบมีแบตใช้ไม่ได้ ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ